นี่ก็หลวงปู่ทวดเลยนะครับแต่พระองค์นี้โอ้โหดำเกือบทั้งองค์ดำเทาเกือบทั้งองค์นะครับ ผิวพระก็ออกจะดำนะครับ ไม่เหลืองไม่แดงไม่น้ำตาลเหมือนองค์อื่นองค์นี้เนี่ยโอ้โหดำปึ๊ดเลยนะครับ ดำปึ๊ดเกือบทั้งองค์เลยนะครับ <laughs> นี่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูจะชอบหรือไม่ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็มีผมก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับ ดูแล้วโอ้โหเส้นสายลายเส้นองค์นี้คมชัดมากนะครับครูบาอาจารย์ครับดูครับ ดูดีนะครับผมว่าพระองค์นี้ดูดีมาก ในสายตาของผมนะครับ เป็นพระที่สวยนะครับพระองค์นี้ผมว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะว่ายังไงผมก็ไม่ทราบ แต่องค์นี้โอ้โห แบบหล่อเต็มดีค่อนข้างจะมากเลยนะครับ นี่แหละครับครูบาอาจารย์ความลึกความอะไรโอ้โห หล่อเต็มมากนะครับพระองค์นี้ เต็มกว่าทุกองค์นะครับ เพราะการเต็มขององค์พระนี่จะเยอะดูเส้นสายลายเส้นนะครับว่าจะคมมากๆเพราะฉะนั้นจะอยู่ในลักษณะช่อที่เท่าไหร่ผมไม่รู้ช่อล่างๆหรือเปล่าครับที่เต็มมากๆอย่างนี้ มันหนัก หนักอะไรนี่ช่อบนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพระได้ข่าวว่าหล่อเป็นแบบช่อนะครับแบบชนวนแบบช่อ ผมก็ไม่ได้เกิด มาทันอยู่แต่ก็ยังเด็กอยู่ ก็ไม่ได้ไปในสำนักครับไม่ได้ไปในสถานที่ท่านหล่อ แต่ผมบอกว่า เป็นพระที่หล่อเต็มดูดีพระองค์นี้ เต็มกว่าทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นพระเต็มๆอย่างนี้ครับจะเห็นแบบ จุดอะไรต่างๆได้ชัดเจนจากบล็อก ที่เต็มๆอย่างนี้ครับ ดูแล้วจะดูแบบโอ้สวยงาม เหมือนกับว่า องค์นี้แท้องค์เดียวเลยนะครับ <laughs> เพราะเป็นพระที่เต็มดีองค์เดียวก็เลยเหมือนกับแท้องค์เดียว ครับถ้าองค์ที่ไม่เต็มถ้าใครดูก็อาจจะไปว่าเป็นพระเก๊ก็ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับมีอยู่องค์ที่หล่อไม่เต็มอยู่หนึ่งองค์ ครับแต่ผมว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันนะครับเป็นบล็อกเดียว แต่ผมก็ไม่ทราบว่าทั้งหมดมีกี่บล็อกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพื้นที่ท่านคงจะรู้ดีกว่าผมผมไม่กล้าพูดอะไรในตรงนี้ ว่าเป็นมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันและแตกบล็อกมาหรือเปล่ารู้ว่าเหมือนกับหลวงพ่อเงินหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าเนี่ยผมก็ มีผมก็ถ่ายทำให้ได้ดูว่าจะเป็นบล็อกไหนอะไรยังไงก็ไม่ค่อยได้แบ่งเท่าไหร่แต่ว่าความแตกต่างกันก็มีนะครับครูบาอาจารย์ ถ้าจะแบ่งก็น่าจะแบ่งได้แต่ผมว่ามาจากบล็อกเดียวกันในสายตาของผมนะ ผมเดานะครูบาอาจารย์ ครับว่าไอ้บล็อกแม่พิมพ์นี่น่าจะมาจากบล็อกเดียวกันแต่มีขนาดไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ นี่ถ้าเราแบบแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แบบ ห่างกันอยู่แบบ พอสมควรอยู่นะครับแต่ว่าเป็นจอบใหญ่เหมือนกัน แต่องค์ก็ไม่ได้เท่ากันทีเดียวอย่างของผมที่ทั้งหมด12 องค์ที่เป็นเนื้อนวโลหะนี่ก็12 องค์นะครับที่เหลืออยู่นี่ก็ไม่ได้เท่ากันเลยทีเดียวนะครับครูบาอาจารย์มีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ผมก็ ว่ามันจะเกิดจากบล็อกที่ไม่มีหลายบล็อก หรือไม่ยังไงผมไม่ทราบแต่ว่ามีความไม่เท่ากันอยู่ แต่ว่าผมว่าน่าจะมาจากบล็อกเดียวกันผมไม่ทราบว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพื้นที่ท่าน คงรู้ดีกว่าผม เพราะว่าไอ้ท่านที่เคยอยู่เป็นหนุ่มอยู่ในสมัยโน้นก็ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็คงเยอะนะ ท่านที่ยังแบบ เป็นผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การหล่อพระในครั้งนี้นะในปี05นี่ผมว่า ก็น่าจะยังอยู่ หลายคนอยู่นะ แต่อายุอาจจะมากแล้วอะไร <laughs> แต่นี่ก็ผมก็มีผมมาถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากัน ด้วยตัวเองของท่านนะครับ อย่าไปแบบ เชื่ออะไรแบบโฆษณากันจนเกินไปตำหนิเล็กๆน้อยๆเอามาชี้เป็นชี้ตายนี่คือพระแท้ ผมบางทีผม <laughs> ว่ามัน ไม่ถูกต้องสำหรับพระหล่อพระ ปั๊มยุคต้นก็เหมือนกันนะครับถึงยุคกลางตอนต้นนี่ก็ผมว่าก็ ยิ่งเป็นหล่อหรือว่ายุคไหนๆก็ไม่น่าจะเอามาเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆได้นะครับขอให้เป็นหล่อแบบโบราณ ครับ แต่ถ้าเป็น ปั๊มเป็นอะไรนี่ก็อีกจะแบบหนึ่ง ครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจาก ผมสุภาสคำทองจักรเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่มีใครมาเป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับเพราะเป็นศูนย์พระเล็กๆเท่านั้น ครับ แต่ก็ถ่ายทำไป หลายร้อยคลิปแล้วนะใกล้พันแล้วนะครับ พระที่ถ่ายทำไปผมถ่ายก็เป็นพระยุคต้น พระยุคกลางตอนต้นนะครับและยุคกลางตอนกลาง นะครับ แต่พระยุค ปลายนี่ผมไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่เล่นนะเล่นแต่ว่าสู้คนหนุ่มก็ไม่ได้ ผมก็เล่นน้อยแต่ว่าไม่ถ่ายทำครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ